สวัสดีครับชาวราศีกันย์ครับเราลองมาดูกันว่าสิ่งดีๆในเดือนตุลาคมนี้นะครับภาพรวมต่างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ดู เพื่อความบันเทิงนะครับแนวทางการไกด์ไลน์นะครับสำหรับชาวราศีกันย์ สิ่งดีๆนะครับเดือนตุลาคมนี้ครับ โอเค The Emperor นะครับ Five of Cups ครับ King of Swords ครับ สิ่งดีๆครับในเดือน กันยายน Knight of Wands ครับ Ten of Cups Queen of Wands ครับ มีความสุขครับเกิดขึ้นมานะครับ การงานการเงินนะครับ ทิศทางการเงิน ความสมัครสมานสามัคคีครับ สิ่งดีๆครับในเดือนกันยายนสำหรับชาวราศีกันย์ Four of Swords ครับการยืดหยุ่นการผ่อนคลายการรีแลกซ์ครับกับเรื่องราวต่างๆถ้าใครมีปัญหาความรักความสัมพันธ์มานะครับเพิ่งอกหัก หรือไม่สามารถที่จะ move on ไปได้ในเดือนตุลาคมนี้เป็นช่วงจังหวะเวลาครับของการเยียวยาตัวเองรักษาตัวเองเปลี่ยนโฟกัสครับไปที่การทำงานหาเงินนะครับต่างๆโฟกัสที่ตัวคุณมีสิ่งดีๆตัวคุณมีคุณค่าดีๆในตัวเองครับ สัญญาณสิ่งดีๆครับในเดือนกันยายนนี้ เดือนตุลานะครับ ชาวราศีกันย์ มีความสุขมากขึ้นครับเหมือนสิ่งที่คุณปรารถนาเหมือนสิ่งที่คุณหวังไว้อะ คุณจะได้ครับมันอาจจะไม่ได้ภายในเดือนตุลานี้ก็ได้แต่อาจจะหลังจากนี้ก็ได้ถ้าคุณกำลังปรารถนาที่จะ สำเร็จนะครับ ในสิ่งที่คุณต้องการในตำแหน่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นตำแหน่งในเรื่องราวของงานก็ได้อนาคตก็ได้นะครับหรือการเรียนศึกษาหาความรู้ต่างๆเพิ่มเติมก็ได้ถ้าคุณกำลัง มองหาช่องทางต่างๆเหล่านี้อยู่สิ่งที่คุณปรารถนามันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นมันคือการ take action มันคือการลงมือทำคือการวางแผนคือการพาตัวเองไปอยู่พลังงานตรงนั้นให้ได้พาตัวเองไปอยู่ในเส้นทางนั้นให้ได้ในเดือนนี้เนี่ยมันไม่ใช่เดือนที่คุณต้องมานั่งจมทุกข์แล้วครับ มันเหมือนคุณต้องรับผิดชอบตัวเอง นะครับ Emperor มันหล่นมากับ Five of Cups เนี่ยมันคือเวลาที่คุณต้องปล่อยวางอดีตอะความผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนกันยายนเนี่ยตุลาครับมันคือเดือนที่คุณต้องเติบโตขึ้นละมันคือเดือนที่คุณแบบไม่ควรที่จะมานั่งจม ปลักอยู่กับอดีตจมปลักอยู่กับความทุกข์อะไรแล้วอะเพราะว่า ชีวิตคุณต้องไปต่อ งานคุณต้องไปต่อธุรกิจคุณต้องไปต่อนะครับมันมีความสุขมันมีความสำเร็จมันมีสิ่งดีๆเนี่ยรอคุณอยู่นะครับมันไม่ใช่ว่าสิ่งที่คุณเจอมาเนี่ยที่ผ่านมาแล้วมันจะคงอยู่กับคุณไปตลอดแต่มันมีสิ่งดีๆเนี่ยที่กำลังจดจ่อรอเข้ามาหาคุณอยู่ครับชาวราศีกันย์ ดังนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันคือเดือนแห่งการเปลี่ยนโฟกัสครับ เนี่ย King of Wands ครับ ในตำแหน่งของงานในตำแหน่งของความสำเร็จในตำแหน่งของอาชีพเนี่ย ดูดีมากขึ้นนะครับดูดีมากขึ้นในที่นี้คืออะไรคือการเติบโตนะครับในตำแหน่งการงานหรือมีเขาเรียกว่า มีหน้าที่ความรับผิดชอบมากขึ้นเหมือนบางคนถ้าคุณกำลังแบบมองหาธุรกิจทำกิจการของตัวเองหรือจะทำคอนเทนต์หรืออะไรต่างๆในเดือนตุลาคมเนี่ย มันคือเดือนที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วอะควรทำเลยถ้าคุณมีแผนแล้วเนาะ ทำมันเลยครับลงมือเลยครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันคือแรงบันดาลใจคือความสดใสคือมุมมองดีๆในชีวิตคือไฟที่มันปลุกเราขึ้นมามันมี energy ของความสว่างสดใสมี energy ของธาตุไฟเนี่ยขึ้นมาหาคุณเยอะแยะมากมายมันคือ passion ละมันคือความกระตือรือร้นในชีวิตของคุณแล้วครับที่ในเดือนตุลาคมนี้คุณอาจจะต้องมีมากขึ้นนะครับ เนี่ยครับ Ten of Coins ครับมีแนวโน้มที่จะมีโชคลาภครับทางการเงินนะครับมันมีช่องทางของโชคลาภโชคในที่นี้มันเป็นได้ทั้งหวยใช่ไหมครับที่คุณซื้อนะครับมันเป็นได้ทั้งงานนะครับโชคทางการเงินของคุณจะมีเข้ามาจะมีโชคทางการเงินนะครับเข้ามางานที่คุณทำคุณอาจจะได้รับโปรเจกต์ใหญ่ๆที่มันสร้างเงินให้กับคุณก็ได้หรือนะครับ ตัวคุณพบช่องทางลู่ทางครับในการลงทุนที่ให้ผลผลิตทางการเงินนะครับก็ได้สำหรับชาวราศีกันย์จริงๆชาวราศีกันย์เป็นราศีของความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงอยู่แล้วนะครับคุณมีอะไรครับ ในแผนของคุณนะครับคุณควรเอาออกมานะครับในเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนของการวางแผนมันมีหน้าที่ความรับผิดชอบหลายอย่างนั่นแหละเกิดขึ้นมานะครับ Ace of Cups เนี่ยสิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นมานะครับ ปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่มันยุ่งเหยิงที่มันไม่ดีมันจะได้รับการคลี่คลายนะครับหันหน้าคุยกันครับพูดคุยกันใช้ความรักใช้ความเมตตามันเป็นพลังงานของความรักความเมตตาเป็นพลังงานของความสุขนะครับตรงเนี้ยนั่นแสดงว่ามันจะมีความสุขมันจะมีความสำเร็จหรือคุณกำลังจะดึงดูดนะครับโอกาสทางความรักความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาไพ่ใบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นได้ทั้ง รักครั้งใหม่รักเก่านะครับที่มาโคจรกันนะครับหรือ ปัญหาเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์มันจะผ่านไปได้ถ้าคุณแบบเลือกที่จะมองนะครับในพลังงานบวกของตัวเขาหรือของตัวคุณนะครับ Queen of Wands เนี่ยเชื่อว่าคุณมีไอเดีย ผมรู้สึกว่าคุณมีไอเดีย ในตำแหน่งที่5มันคือตำแหน่งของการสนุกสนาน ความสนุกสนานในการใช้ชีวิตสีสันในการใช้ชีวิต ดังนั้นในเดือนตุลาคมผมเชื่อว่าคุณจะเต็มที่กับมันมากๆนะครับในการใช้ชีวิตของคุณ ทั้งใน part ของการทำงาน ทั้งใน part ของการพัฒนาตัวเอง หรือทั้งใน part ของความรักความสัมพันธ์ เรื่องราวของสุขภาพเนี่ยผมรู้สึกว่า ระมัดระวังแล้วกันนะครับระมัดระวังอะไรที่ มีสติในการทำสิ่งต่างๆมีสติในการใช้ชีวิตต่างๆถามว่าสุขภาพของคุณมีอะไรน่าเป็นห่วงไหมนะครับในพลังงานของไพ่เนี่ยดูไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับแต่ระมัดระวังอุบัติเหตุอะไรต่างๆที่บางคนทำงานที่สูงนะครับหรือ สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยมันก็อาจจะเกิดอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับเกิดขึ้นมาก็ได้ระวังของทิ่มแทงของมีคมนะครับต่างๆในเดือนนี้เนี่ยนะครับผมรู้สึกว่า บางคนเนาะมันอาจจะมีในเรื่องราวของการจัดสรรมรดกที่ดินนะครับใครที่เกี่ยวกับทำเรื่องเกี่ยวกับที่ดินต้องใช้เงินเกี่ยวกับที่ดินนะครับมันก็อาจจะมีเรื่องราวเหล่านี้เข้ามาหาคุณนั่นเองแต่ความโดดเด่นของคุณมันโดดเด่นในเรื่องของ งานการเดินทางการเรียนรู้นะครับในสิ่งใหม่ๆมีแนวโน้มที่ความปรารถนาของคุณนะครับที่เกี่ยวกับการเดินทางไกลเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเกิดขึ้นมาก็ได้ในเดือนตุลาคมนี้วางแผนการเดินทางนะครับไปเที่ยวไปทำงานหรืออะไรต่างๆมันก็อาจจะสำเร็จรุ่ร่วงผ่านไปได้ ก็ได้นะครับประมาณนี้นี่อาจจะเป็นพลังงานนะครับภาพรวมๆที่อาจจะเกิดขึ้นที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีกันย์นะครับ บ้านดูมีความสุขมากขึ้นพลังงานของคู่รักคนรักเนี่ยนะครับดูมีความสุขมากขึ้น ส่วนความรักคนโสดเนี่ยผมรู้สึกว่าก็ยังต้องดูแลตัวเองกันไปเนาะถ้าใครความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยผมรู้สึกว่าควรให้ความสำคัญกับตัวเองมาอันดับหนึ่งก่อนนะครับหรือถ้าใครมีคู่นะครับผมรู้สึกว่าอย่าปล่อยให้เขาโดดเดี่ยวนะครับพูดคุยกันปรึกษากันคุยกันให้ความสำคัญซึ่งกันและกันนะครับ ดูเป็นพลังงานของความสำเร็จในงานที่เกิดขึ้นนะครับการเติบโตในงานนะครับโปรเจกต์ยักษ์โปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ที่สร้างเงินนะครับให้กับคุณก็อาจจะมี เข้ามา หรือนะครับบางคนก็อาจจะเป็นในเรื่องราวของการตัดสินใจละฉันจะเป็นนายตัวเองฉันจะรับผิดชอบชีวิตของตัวฉันเองนะครับต่างๆเหล่านั้นคุณหาเงินได้อยู่แล้วครับในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยมันก็มาจากงานของคุณมันมาจากไอเดียความคิดของคุณถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับการใช้ความคิดการวางแผนกลยุทธ์ต่างๆนะครับเดือนนี้มันก็อาจจะทำให้คุณแบบมีช่องทางสร้างเงินนะครับสร้างรายได้มากขึ้นมาดูคำแนะนำในเรื่องของงานครับเนี่ยอีเวนต์ครับ Great Achievement เรื่องงานแน่นอนว่าอีเวนต์เนี่ยมันมีอีเวนต์หลักๆใหญ่ๆอีเวนต์สำคัญๆนะครับที่คุณสามารถที่จะทำแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ในแบบที่คุณมุ่งหวังนะครับ Creative in the world ครับใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับหรือมันอาจจะเป็นงานเสริมที่ทำรายได้กับคุณนะครับควบคู่กับงานหลักก็ได้นะครับใช้ความคิดสร้างสรรค์ใช้ไอเดียนะครับที่สร้างสรรค์มากขึ้นเน้น การคิดนอกกรอบเน้นความคิดสร้างสรรค์นะครับต้องมีความครีเอทีฟมากขึ้นสำหรับงานเนาะ คำแนะนำในเรื่องราวของความรักครับ คำแนะนำในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ครับชาวราศีกันย์ เนี่ยครับ consciousness มีปัญหาความรักอะไรกันคุยกันครับอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในมลพิษของความรักความสัมพันธ์มันถึงเวลาที่ต้องรักตัวเองมากขึ้นแต่ถ้าใครแบบเก็บตัวนะครับทะเลาะกันงอนกัน คุยกันครับหันหน้าเข้าหากันคือวิธีที่ดีที่สุดนะครับนี่เลยครับเนี่ย New Supportive Connection ครับหลายๆคนนะครับต้องทำกิจกรรมร่วมกันนะอะไรที่ชวนกันออกไปดูหนังชวนกันไปออกทำกิจกรรมนอกบ้านไปเที่ยวไปท่องเที่ยวนะครับหรือบางคนคนโสดเนี่ยอยากเก็บตัวครับถ้าคุณอยากจะมีคู่ครับคุณพาตัวเองไปทำกิจกรรมเผลอๆเดือนตุลาคมนี้นะคุณพาตัวเองเข้าสังคมไปเรียนรู้อะไรต่างๆนะครับไปอยู่ในกลุ่มใหม่ๆสังคมใหม่ๆคุณอาจจะได้เจอคนที่เข้ามาคุยนะครับถูกอกถูกใจก็ได้คำแนะนำในเรื่องราวของการเงินครับความรักครับมีความสุขกับการใช้เงินครับเดือนนี้ ให้มีความสุขกับการใช้เงินครับเงินมันเข้ามาจากความสุขครับเนี่ย Your heart chakra คือ ขอบคุณเงินสำนึกรู้คุณเงินนะครับเวลาใช้เงินออกไปก็ให้รู้สึกดีๆกับเงินครับ Consciousness of lack ครับอย่ารู้สึกขาดในพลังงานของการเงิน ชัดเจน consciousness นะครับว่าความกังวลในเรื่องราวของเงินเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คุณขาดเงินนะครับหรือ ไม่เขาเรียกว่าไม่มีความสุขก็ได้ดังนั้นในไพ่ consciousness of lack ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณขาดการเงิน ลองดูครับว่าคุณมีงานอยู่ไหมคุณมีเงินอยู่ไหมการบริหารจัดการการเงินที่ดีจะทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยนะครับหรือไม่ได้มีปัญหาทางการเงินนั่นเองดังนั้นลองดูครับว่าคุณจะเปลี่ยนมุมมองการเงินของคุณเป็นความสุขนะครับ ให้เงินเติมเต็มความสุขของคุณได้อย่างไรนะครับไม่ใช่เก็บเงินอย่างเดียวหรือไม่ใช่ใช้เงินอย่างเดียวหาสมดุลให้ได้นะครับก็อาจจะเป็นข้อความแมสเสจทั้งหมดประมาณนี้ครับชาวราศีกันย์ขอให้คุณโชคดีในเดือนตุลาครับขอบคุณครับ